สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมทาวน์เฮาส์2ชั้นนะคะ เป็นทาวน์เฮาส์ในหมู่บ้านเสนาวิลล่า 4 เขตคลองสามวา จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ ทาวน์เฮาส์หลังนี้รีโนเวทใหม่ทั้งหลังนะคะ เป็นทาวน์เฮาส์บ้านเลขที่ 40/333 เนื้อที่ 18 ตารางวาค่ะ หลังคาจอดรถทำใหม่นะคะ จอดรถในบ้านได้ 1 คันค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วประตูหน้าต่างเหล็กดัด ติดไว้พร้อมแล้วนะคะ พื้นชั้น 1 จะเป็นปูกระเบื้องค่ะ แล้วก็มีทางต่างระดับนะคะ พื้นที่ใช้สอยเยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบริเวณด้านหลังของตัวบ้านก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นห้องครัวค่ะ ทำเคาน์เตอร์ครัว built-in ไว้แล้วนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำสุขภัณฑ์ครบเซตค่ะ ห้องน้ำจะอยู่ด้านหลังของตัวบ้านนะคะ แล้วเราก็จะมีเคาน์เตอร์ครัวที่เอาไว้ล้างจานอยู่ข้างนอกครัวด้วยนะคะ แล้วก็มีห้อง อเนกประสงค์ 1 ห้องนอนค่ะ อยู่ชั้น 1 นะคะ มี พื้นที่ว่างใต้บันไดค่ะ เป็นพื้นที่ต่างระดับนะคะ ต่อไปเราไปชมบริเวณชั้น 2 ค่ะ ทาวน์เฮาส์หลังนี้เนี่ยจะมี3ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ ก็คือแยกเป็น 1 ห้องนอนเนี่ยอยู่ชั้น 1 แล้วก็อีก 2 ห้องนอนอยู่ชั้น 2 ค่ะ ห้องนอนแรกนะคะ หน้าต่างติดเหล็กดัดไว้พร้อมนะคะ พื้นปูเป็นพื้นกระเบื้องค่ะ ต่อไปเป็นห้องนอนที่ 2 นะคะ ก่อนจะถึงห้องนอนที่ 2 ก็จะมีห้องน้ำเป็นห้องน้ำ ใช้ส่วนรวมนะคะที่ชั้น 2 สุขภัณฑ์ครบเซตค่ะ ในห้องนอนที่ 2 นี้นะคะ ประตูหน้าต่างติดเหล็กดัดไว้พร้อมแล้วนะคะ พื้นปูกระเบื้องค่ะ แล้วก็ ห้องนี้จะมีระเบียงที่มองเห็นด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ และห้องนี้เนี่ยจะมีประตูที่สามารถคอนเน็กกับห้องน้ำนะคะ เป็นห้องน้ำส่วนตัวค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ คุ้มไหมคะกับเนื้อที่ 18 ตารางวาค่ะ ราคาพิเศษสุดๆค่ะ เพียงล้านต้นๆเท่านั้นค่ะ สถานที่ใกล้เคียงก็จะมีห้างแฟชั่นไอแลนด์ ห้างเดอะพรอมินาด บิ๊กซีซูเปอร์มาร์เก็ต เทสโก้โลตัสซูเปอร์มาร์เก็ต โรงพยาบาลสินแพทย์ วิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยว สวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์ และที่สำคัญมีโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูด้วยค่ะ ท่านที่สนใจทาวน์เฮาส์หลังนี้นะคะ ราคาพิเศษค่ะ พร้อมปรึกษาสินเชื่อฟรีค่ะ ช่องทางการติดต่อสามารถติดต่อผ่านข้อความที่ปรากฏอยู่ด้านหน้านี้ สำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อน สวัสดีค่ะ